ประตูถูกล็อกจากด้านในแต่ฆาตกรออกไปได้ยังไง ตอนตำรวจมาถึงเลือดยังอุ่นอยู่แต่ในห้องไม่มีใครเลย นี่ไม่ใช่การฆ่าธรรมดาแต่มันคือความลับที่มีเพียงประตูเท่านั้นที่รู้ ถ้าประตูล็อกจากข้างในแล้วฆาตกรหายไปไหน เลือดยังสดศพหายและประตูถูกล็อกจากด้านใน ชื่อเรื่องประตูที่ล็อกจากด้านใน ค่ำคืนนั้นมืดสนิทลมพัดเย็นเยือกจนได้ยินเสียงใบไม้กระทบกันซาร่าหญิงสาววัยยี่สิบเก้าปียืนอยู่หน้าห้องหมายเลขสามร้อยสี่ประตูถูกล็อกจากด้านในแต่บนพื้นหน้าห้องมีเลือดสดๆหยดเป็นทางเธอกลืนน้ำลายฝ่าความกลัวเข้าไปใกล้ทีละก้าว เพื่อนบ้านบอกว่าเมื่อครู่นี้ได้ยินเสียงร้องขอความช่วยเหลือแล้วทุกอย่างก็เงียบลงเงียบจนผิดปกติซาร่าลองบิดลูกบิดล็อกแน่นจากด้านในจริงๆไม่มีทางเปิดได้ เธอโทรเรียกตำรวจทันทีไม่นานนักพันตำรวจเอกอารีฟก็มาถึงเขามองรอบๆห้องพื้นที่เต็มไปด้วยรอยเลือดแต่ไม่มีร่างของเหยื่อมีเพียงรองเท้าแตะคู่หนึ่งตกอยู่ใกล้โต๊ะและกระจกเงาบานเล็กที่ตั้งเอียงอยู่ตรงมุมห้อง อาริสังเกตเห็นบางสิ่งเส้นลวดบางๆพาดอยู่ตรงพื้นลากยาวไปถึงใต้หน้าต่างเขาก้มลงดึงมันขึ้นมาอย่างระมัดระวังปลายอีกด้านหายเข้าไปในรูเล็กๆใต้ขอบหน้าต่างเขายิ้มบางๆแล้วพูดว่า ดูเหมือนคนร้ายจะฉลาดกว่าที่คิด พอตรวจสอบเพิ่มเติมพวกเขาพบว่าเส้นลวดนั้นเชื่อมกับกลอนประตูด้านในคนร้ายสามารถดึงมันจากด้านนอกเพื่อล็อกประตูให้ดูเหมือนปิดจากด้านในได้หลังจากนั้นก็หนีออกไปทางช่องลมบนเพดานซึ่งเชื่อมต่อกับบันไดหนีไฟด้านบน ไม่นานตำรวจก็พบหลักฐานเพิ่มเติมคนที่ชื่ออามัดคนงานซ่อมหลังคาที่เพิ่งมาทำงานเมื่อสัปดาห์ก่อนเขาคือคนเดียวที่รู้ว่ามีช่องทางลับบนเพดานห้องนี้และในคืนเกิดเหตุเขาได้ใช้เส้นลวดนั้นปิดกลอนจากด้านนอกก่อนปีนหนีขึ้นไปบนหลังคา เมื่อค้นบ้านของอามัดตำรวจพบสมุดบันทึกของอาซิฟเจ้าของห้องซึ่งถูกฆาตกรรมหนึ่งในหน้ามีประโยคที่เขียนด้วยลายมือสั่นๆว่า เขาขู่ฉันอีกแล้วคืนนี้อาจเป็นคืนสุดท้าย ตอนนี้ทุกอย่างกระจ่างอาซิฟทะเลาะกับอามัดเรื่องเงินอามัดโมโหฆ่าอาซิฟและวางฉากให้ดูเหมือนปิดห้องตายเพื่อหลอกตำรวจแต่เขาไม่คิดว่าจะมีใครสังเกตเห็นเส้นลวดเล็กๆนั้น เมื่อคดีจบซาร่ามองประตูที่ยังคงมีคราบเลือดอยู่เธอพูดเบาๆกับตัวเองว่า บางครั้งประตูที่ปิดจากข้างในไม่ได้หมายความว่าคนร้ายอยู่ข้างใน และเธอก็เดินจากไปทิ้งไว้เพียงเสียงลมพัดผ่านห้องว่างที่เต็มไปด้วยกลิ่นเลือดจางๆและความลับที่ถูกเปิดออกในที่สุด